สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เรามาเก็บเห็ดแตรดำ ตรงที่มันเคยออก พอได้อยู่ แต่ก็ดำสวยอยู่นะ แกเอาเห็ดดำมาไหมนะ
แต่เห็ดเยอะก็ไม่เอา
แห้ง แต่เห็ดดำแกก็เอาตลอดนะ
โอ้ขี้อะไรวะก้อนบอลลูน
ที่ละ
ขี้
กวางอะ
ใช่กวางแล้วก้อนมันขี้คน
ไหน
นั่น
มันสัตว์
ดีนะไม่เหม็น
แต่ทำไมล่ะ
เพราะว่ามันยังขี้มันไม่รู้
แต่ทำไมล่ะ
ไปลองก็เลยได้นี้ เครื่องจีนเนี่ย จาก60เหลือ29 ยูโร
เจอที่ไหน
ของอิเล็กทรอนิกส์ของจีนนี่ค่ะ
เก็บหมดแล้วเหรอ
โอ้ย
ขอบป่าทำไมไม่เก็บมาเก็บทำไมตรงนี้ เยอะอยู่นะ
ขนาดเราเก็บแล้ววันนั้นอะแต่วันนั้นแบบ พอเรารู้ว่ามันต้องขึ้นอีก มันก็เก็บได้เยอะอยู่ตรงนี้
หมดนี้ก็ไปข้างในเนาะ
ไปไม่ถึงที่ว่าเดินอีกเดินนึงข้างในนะมันจะมีเห็ดดำที่ว่าอยู่ในป่านะ ก่อนจะถึงทางแยกออก ถึงสักวันเราค่ำก่อน
ถ้าไม่ใช่ตรงที่เคยออกอ่ะ เดินเหยียบแล้วนะ
ฮะ
เดินเหยียบแล้ว มันดำเนาะ
มันดำนะพี่ ขึ้นเฮือนนี้มันจะมา เอาถุงมาแล้วพี่
อะไร
ไม่เอาถุงมาแต่ไปเหี่ยไหนไม่รู้ <laughs> เอาถุงมาอย่างดีไปเหี่ยเราจะเอาเปิดผ้าอบเราไม่ได้ปิดไงเราไม่คิดว่ามันจะหล่นไง
มันคงโค้งตูดมันนะ มีเบาะแต่ไม่นั่งก็โค้งตูดนะ
เห็นยัง
นี่ ปกติ ที่เขาไม่บอกว่าไม่ใช่ธุระ แบบนั้นก็จะมาแต่เช้าโอ้ย
เขาได้จับเราข้างหลัง จะบอกว่าแกนั่นแหละก็ ไปเขานั่งลมจนแข็งเอาในของ ตรงนี้ก็มี ทำแล้วแต่จะต่อกองนะเต็มแล้ว
ฟ้าใครจะมองเห็น ปั่นกับไอ้นั่นเนาะ ใบไม้ กลุ่มขายเห็ด ของฟินแลนด์น่ะ เห็ดดำขาย9 ถัง 9 ถัง
ความสามารถทดสอบเพื่อความเข้มแข็ง ความตาย ความคิดของเขาจะถ่ายมัน
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
ไม่ได้เอาตะกร้าใส่เห็ดอันนี้คือเห็ดเหลืองแล้วก็ ตรงนี้ก็เยอะเลย แค่บางส่วนไปเราไปถึงก็
ถ้าแกให้เรา
เนี่ยเราปิดไม่ได้ปิดยากมันดื้อ เนี่ยปิดเดินก่อน ไม่อยาก เดินข้ามมันสิ
มันไอ้นี่ มันออกใหม่ๆมันสีน้ำตาลเนาะ
อืม
สวยดิ
เห็นไหมแก
ฮะ
มีดอกนี้มีเก็บได้แล้วสีน้ำตาล
ตรงตูดเหรอ รอยแกหรือเปล่า
ไม่วันนั้นเราเก็บจากข้างล่างมันยังไม่ขึ้นตรงนี้เราขึ้นมาดูแล้วโอ้โห
พอได้เติม หลายบาท
ของเราก็จะเอาให้ลูก ส่งให้แกเลยไงเราจะได้ไม่ต้องเอาเครื่องไปส่งนะเขาก็จะ แล้วก็อย่างเลย
ไม่ใช่เขาได้9 ถังก็ตรงนี้เหรอ
นะ
<coughs> 9 ถัง
อืม ร้อยเดียว
ไม่รู้100 กว่าเดี๋ยวต้องดู
อ๋อ โอเค
ไม่เอาเหรอให้เราเหรอมันเป็นของเดือนสิงหาไง
แค่ ฮะ
เดือนสิงหาไง
นั่นแหละ
มันก็โอนเดือนกันยาไง
อืม
มันก็ตัดยอดแล้วไงวันเนี้ย ตัดยอดเมื่อวานอะ
ไม่ทันไม่รู้เลย
อยู่ในป่า
ไม่ถูกหรอก
เราไม่ได้อาทิตย์ที่แล้วมันไม่ออกตรงที่เราดูมันเคยออก
ไหนเห็ดเนี่ยเหรอ
ที่เราเก็บวันเนี้ย
อืม
อันนี้เราเดินเหยียบมัน
อ๋อ
เราจะเดินเหยียบมันแล้วก็เอ๊ะอะไรวะดำๆเพราะว่ามันคล้ายกิ่งไม้มากมัน
อืม ใช่ก็วันนั้นเรานั่งเก็บตรงนี้แหละที่
มองไม่ออก
จะเจอ
ไว้ใจไม่ได้แล้ว
อืม มาใกล้นี่เลย
ใกล้ที่เขารบกันเหรอ
อืม ญาติพี่น้องมันก็ยังอยู่ที่นั่นอยู่ตรงคือเขาไม่ได้ใกล้เหมือนเขตเขมรกับบ้านเราอย่างเงี้ย
อ๋อ
เออมันจะเป็นเขตอย่างเงี้ยจะเขตบ้านเขามาใกล้กับบ้านญาติบ้านพี่น้องเขามา ไม่ใกล้ มันโดนฝนบ่อยมันก็จะเน่าแล้วมันเก็บเห็ดอันนี้ไม่มีเวลา
อืมอะไร
ไม่น่าจะได้ไม่แน่เด้อ ถ้ามีเวลาน่ะแต่เราจะไม่มีเวลาอะไรเลย พรุ่งนี้ออก11 โมง อย่าลืมเตือนเราอีกนะเรานี่แกต้องเตือนเราบ่อยๆเออพาสปอร์ตแล้ว ทำไม มันก็เยอะแต่เราไม่มีเวลาเก็บกันแล้วเราก็ทิ้งไว้
ไม่ เก็บกันอยู่เออปีที่แล้วเก็บอยู่
อืม
แต่มันรู้สึกว่ามันดอกมันใหญ่ไงมันไม่เยอะแบบนี้
อืม สองสี่ เราก็ขายดีนะ
ยามเขามี
เขาก็ยังมีอยู่ที่หน้าถ้าพ่อใหญ่เปิดเผยมันเขาก็เขาก็เอาอยู่แต่ถ้าพ่อใหญ่ไม่เปิดเผยเขาก็ไม่ได้ไปทำไม
ดังเราแยกวงเนาะ
เออ
อุ้ยตรงนั้นสวยอ่ะ
ทางไหน
เออข้างหน้าไง
เออสวยก็มาเก็บเถอะ
เฮ้ยคนละมุมดีกว่า ขอนกันกลางเดี๋ยวจะแย่งกัน
ต้องสวย
แกเก็บสวยๆนะแล้วมันลำบากเรานะอ้อย แกต้องเก็บสวย
จ้าตัดขาทุกอันจ้าเพื่อน
ๆขยะดิ
มันจะรีบแค่ไหนก็ตัดทุกอันจ้าเพื่อน กระจอกนะลงรถโรงพยาบาลไม่งั้น หน่วยงานก็บ้านเราเป็นอย่างนี้แหละหาแต่การกินแค่ กินแต่งบประมาณ
ที่บ้านเรา
คนทำงานนี่ ไอ้ลูกหลานเขยก็ทำงานอันนี้ก็น่าจะช่วยหลานเขยก็ทำงานจะไปคุ้มนะ จะบอกให้จะบอกนะให้ลูกญาติ ป่วยตรงนี้มัน
ปอน่าจะได้ แต่ว่า อบตไม่น่าจะได้
ของอบต
อบตได้นะ ที่บ้านเรา
อบตนี่แหละทำไปให้น้องมัน เอาตรงนั้นมันก็สงสัยนะ
ไม่ขึ้นเอาปะการังสัก10 ดอกนะเพื่อน อุทัยเทวี
อืม
ดอกใหญ่
ตรงนี้ดอกน้ำตาลเลยนะมันเริ่มต้นมายังไงเหยียบทีตะพึดตะพือ มันเริ่มต้นยังไง
เงียบ
เอาไปเข้า โอเคไหมล่ะเออนั่นแหละ
เก็บ อะไรโอเค
เดี๋ยวแบบความเล็ก
สามรสเหรอ
เที่ยวไม่มีเวลา
เหมือนมันเค็ม
โอ้ยอันนั้นก็บ้าหวานอันนี้ก็บ้าเค็ม สูนี่นะ
เอา
เอาใจตามสูไม่ทันแล้ว
กลัว AI จับได้ใส่ถุงมือคนละสี เพราะว่าถ่ายทีไรไม่เคยเห็นหน้า
ไม่เคยเห็นแม่กัน
เอ้าเราถ่ายคลิปเราไม่เห็นหน้าเราเด้ ว่าเปื่อยว่ะ
ไม่ทำไมกัน
กลัว AI เขาจับได้มีแต่มือ
อยากนี่บัก AI อีกนะ
<laughs> อะไร
บินเข้าปาก
<laughs> อาปากทำไมล่ะ ดอกน้ำตาลน้ำตาลกำลังออก มองยาก คิดว่ากิ่งไม้ ตูดแกเหรอ คลิปน่าจะยาวเกินนะจ๊ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เราก็อยู่กับอุยุทั้งหมดอีกอะ คลิปนี้ขอลาเลยจ้ะ บ๊ายบาย